สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้ค่ะสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาก็ยังคงต้องลุ้นกันอยู่นะคะว่าจะสามารถหยุดยิงได้ก่อนปีใหม่หรือไม่ ถ้าปีใหม่นี้ยังไม่หยุดแล้วหลังเลือกตั้งล่ะหมายถึงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย จะได้หยุดยิงกันหรือเปล่าเพราะมีความเป็นกังวลกันนะคะว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่สงบเนี่ย ที่กกต.ที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีความเห็นเอาไว้ว่าการเลือกตั้งจะต้องจัดพร้อมกันทั่วประเทศแล้วถ้ามันเกิดเหตุที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้พร้อมกันแล้วจะมีเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันนะคะกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนที่แล้วเนี่ยทิ้งติ่งไปว่าถ้ามีการเลือกตั้ง คุณทักษิณคือคนที่จะเป็นคนเลือกนายก ว่าจะเป็นคุณเท้งหรือคุณอนุทิน ทีนี้ถ้าไม่มีเลือกตั้งมันจะมาจากเหตุปัจจัยอะไรได้บ้างล่ะคะ
ก็อย่างที่คุณเกริ่นตะกี้เนี่ย ว่ามันจะถ้าเป็นสถานการณ์สงคราม ยังมีอยู่จนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ซึ่งก็จากวันนี้ไปก็อีกประมาณ 30 กว่าวัน
ค่ะ
31 มกราบวก 8 บวก 6 บวก 8 บวก 6 14 บวก 3 เบ็ดนี่คือเวลาก่อนเลือกตั้ง หาเสียงกันยังไงในเขตนั้น
เนี่ย
มีการอพยพ มีการต้องย้ายออก มีการยิงกัน การเลือกตั้งมันก็ไม่สมประกอบอย่าครั้งหนึ่งเราเคยจำได้ไหม แค่ หัน หน้าเดี๋ยวก่อน หันหน้าเข้าหันหน้าออก
หันตูดออก
ก็เจ๊งแล้วก็เปลี่ยนก็ยุบเลยแล้วจำได้ไหมสมัยคุณอภิสิทธิ์ ไม่เลือกตั้งไม่ครบ มีการไปปิดหน่วยเลือกตั้งก็หมวกขาด
ใช่ ค่ะ ใช่
นะ ถ้ายังใช้กฎหมายแบบนั้นอยู่ เลือกตั้งมีไม่ได้
แต่เห็นคุณแสวงบุญมีบอกว่าจะใช้แบบวิธีพิเศษแต่แกก็ไม่ได้บอกนะวิธีพิเศษที่ว่าแบบ
มันก็พิเศษมันก็ไม่พิเศษกว่ารัฐธรรมนูญหรอก เพราะคุณแสวง มีบุญเนี่ยอะไรนะ
<laughs> บุญมี
เขาเรียกแกมีบุญ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแกก็ไม่ได้มารับปากมั่นบอกว่าจะแกเพียงแต่ว่าจะคงจะมีวิธีการ แกก็รู้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นยังไง อยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยภาวะสงครามการเลือกตั้งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเลือกตั้งเนี่ยมีกระสุนยิงมาตูมๆไปที่หน่วยไหนหน่วยหนึ่งอะ โอ้โหเรื่องใหญ่เลย นะแต่ว่า ถ้า ถ้าเลือกตั้งเสร็จ พรรคประชาชน ได้เสียงมาเหมือนเดิม พรรคคุณทักษิณ ได้เสียงมาใกล้ เป็นที่3
ค่ะ
แล้วเขารวมตัวกับพรรคประชาชน ช่วยมองหน่อยว่ารัฐบาลนั้น จะเกิดขึ้นได้ไหม เอาแค่ความคิดคุณกัน
น่าจะยากนะคะ
นั่นแหละคำตอบนี้คนไทยรู้ทุกคน
อืม
โดยที่ผมไม่ต้องบอก ผมถามเอง คนไทยทุกคนรู้มัน แทบจะเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ถ้ามันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
โอ้โหคุณจะต้องลงคุณจะต้องทำอะไรมั่งอ่ะ คุณต้องทำเหมือนที่เคยทำมาแล้วทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
คุณไม่ไปทะเลาะกับพรรคการเมือง ที่มี เป็นพรรคเก่าคนเก่าพรรคผู้ใหญ่ แต่คุณไปเจอกับพรรคเด็ก ไปเจอกับ เขาเรียกนะเจนอะไรนะ
เจนซี
ที่เนปาลอะ
ค่ะ
ที่เนปาลเขาเรียกเจนอะไร
เจนซีค่ะ
ที่แม่เดินขบวนไล่รัฐบาลนะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้คุณจะไปเจอกับเจนนี่ คุณจะยอมเหรอ
อืม
คุณจะยอมเหรอถ้าไม่มีเลือกตั้งแล้วคุณถ้าคุณไปพลิกแพลงคุณจะไปเจอกับเจนนี่เข้า
อืม
มันไม่เหมือนเดิม
อืม
คุณจะทำแบบสมัยหนึ่งที่ล่อเสื้อแดง90ศพได้แต่คุณจะล่อสีส้ม90ศพไม่ได้ คุณอนุทินจะไม่มีวันทำอย่างคุณอภิสิทธิ์เด็ดขาด
แต่ยุค ลุงตู่ล่ะคะ
ลุงตู่อย่าไปพูดสิเพราะลุงตู่ไม่ได้ ลุงตู่ก็มาจากสิ่งที่แปลกปลอมทางการประชาธิปไตยเนี่ยคุณไปนับไม่ได้
อ๋อโอเค
คุณจะไปนับเขา แล้วสมมติลุงตู่ เขาก็ออกตัวตลอดเขาไม่ได้ทำอะไร
ก็มีฉีด
ไอ้ที่เป็นจริงๆจังก็คือจริงๆจังเนี่ยคุณอนุทินคุณอภิสิทธิ์ลุงตู่เขาก็
แก๊สน้ำตา
แบ่งรับแบ่งสู้แล้วมันเป็นการก่อกวนด้วยมันไม่มีลักษณะที่มันเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
อะไรมากมาย แล้วก็มันไม่มีเงื่อนไขทั้งอื่น แต่คราวนี้มันมีเลือกตั้งมาแล้ว แล้วก็เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง คุณจะยอมรับสภาพไหมล่ะ
ค่ะ
ว่า ถ้าเพื่อไทยกับ ประชาชนก็รวมตัวกันเนี่ยแล้วคุณจะเข้าปกครองไว้4 ปี มันอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
ต้องโดยกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยแหละสวที่มันอยู่ตรงข้ามเนี่ยเขาจะให้คุณอยู่ไหม
อืม ใช่
เอาแค่พรรคภูมิใจไทยก็ใช้สวสมมติเขาใช้สวเต็มรูปแบบ ไม่ลำบาก เราวุ่นกันไปแล้ว20 ปีจะต้องวุ่นไปอีก10 ปีเหรอ
คุณเผด็จพอมองเห็นหน้าตารัฐบาลครั้งหน้าหรือยังคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง หรือต้องรอดูเสียงอีกทีนึงก่อน
เมื่อเข้าคุณสุริยะมาเป็นแม่ทัพใหญ่ในการสร้างคะแนน เขาก็หวังว่าความอยู่รอดของพรรคเพื่อไทยหรือความลงตัวของตระกูลชินวัตร คือการยอมรับอนุทินเป็นนายก คุณจะไม่วันได้ยินว่า พรรคเพื่อไทย จะไม่สนับสนุนคุณอนุทินอย่างเด็ดขาดในทุกกรณี เขาไม่กล้าพูดแบบเท้ง ผมกล้าประมาทเอาไว้ตรงนี้เลย
<chuckles>
จะไม่วันกล้าพูดคำนี้เลย เพราะวันนี้มันลงตัวแล้วว่าคนที่จะได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
เชื่อค่ะ ก็คือคุณอนุทินเป็นนายก
มันคือ ไม่ใช่ อนุทินเป็นนายกใช่แต่มันคือการลงตัวของคุณเนวิน ทักษิณและธรรมนัส บวกกับท็อปปองพล และอาจจะบวกกับประชาธิปัตย์บางส่วน
อ๋อมีงูเห่า
และบวกกับพรรคโอกาสใหม่พรรคสารพัดพรรคนี่แหละ พูดง่ายๆวันนี้คนที่โดน
โดดเดี่ยว
รวมบาทาเนี่ยคือพรรคส้ม
ก็กลับไปเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม
มันแค่1 กับ 2มันแค่ มันน่าเกลียดถ้าพูดไปคำนี้มันน่าเกลียด ดำกับขาว
แต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ในรอบนี้ถ้าเป็นคนของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยค่ะ
เขาไม่เอาพรรคส้มอยู่แล้ว เพราะพรรคส้มมีเรื่องที่พวกเขาไม่ชอบหรือเขาประกาศตลอดเวลาว่าเขาไม่เอา
หมายถึงว่า
คดีความต่างๆที่พรรคส้มเดินอยู่มันไม่ใช่สไตล์ของคุณ พรรคประชาธิปัตย์ขาว
ก็หมายถึงไปกองรวมกันเป็นฝ่ายค้านไงฮะซึ่งคงจะไม่
ไม่รู้ว่าถ้าพรรค ประชาชนไม่ได้ถึง250เขาเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว ทุกกรณี
มันจะเป็นการตรวจสอบที่น่าสนใจมากๆคือหมายถึงฝ่ายค้านที่มีประชาธิปัตย์ นึกออกใช่ไหมคะบวกกับส้มอ่ะ โอ้น่าสนใจไหมคะคุณเผด็จคะฝ่ายค้านที่
ไม่มี เขาไปบอกผู้เป็นฝ่ายค้านท่านในกรณีที่ส้มมี100
ทรงประสิทธิภาพ
กว่าคน รวมไปปัดอีก 30-40 คนอย่างนั้นใช่ นั่นไม่ใช่ฝ่ายค้านส้มกับไปปัด นะเป็นไปได้ แต่คิดว่าคุณอนุทินก็จะทิ้งกับคุณพิสิทธิ์ไว้ข้างนอกอะ
ก็คุณอภิสิทธิ์เขาประกาศไว้แล้วว่าเขาไม่เอากล้าทำ
กล้าทำไม่ใช่อนุทิน เขาไม่โหวตกล้าทำแต่ไม่แปลว่าเขาอยู่กับกล้าทำไม่ได้ในพรรคคุณอนุทิน
มันความหมายเขาน่าจะหมายถึงถ้ามีกล้าทำจะไม่มีเขาไหมคะ
ถ้าคุณกล้าทำจะเป็นนายกเขาไม่โหวตให้
คำว่าไม่จับมือนี่
เขาไม่ได้พูดถึงคุณอนุทินเลยกล้าพูดอนุทินมาให้ผมได้ยินสักคำดิ
ไม่ได้หมายถึงคุณอนุทินค่ะแต่
ไม่ใช่ก็เขาพูดถึงคุณ ธรรมนัสแต่เขาไม่ได้พูดถึงคุณอนุทิน
ก็คือแปลว่าโหวตให้คุณอนุทินได้
ถ้าคุณอนุทินจะเอาธรรมนัสเขาก็ไม่เกี่ยวไง
<laughs> ได้ด้วยเหรอคะแบบนั้นน่ะ
คุณไปเชื่ออะไรกันนักการเมืองอ่ะเขาก็พูดได้ตลอดเลยอยู่แล้ว
เอ้ยอย่างนั้นมันก็เสียรังวัดนะคะคุณอภิสิทธิ์เขา
ไม่ใช่เลือกตั้งเสร็จแล้ว เขาใช้คำนี้เพื่อการเลือกตั้งเท่านั้นเอง เพื่อให้ดูให้เขาเกิด ให้เขามีที่เปรียบเทียบ แล้วเขาอยากจะเป็นพรรคที่ใหญ่กว่าพรรคกล้าทำหรือใกล้เคียงกับพรรคกล้าทำเท่านั้นเอง
อืม
เพราะมันยังเขามีเล่นอะไรคุณพิสิทธิ์ขึ้นมายังไม่มีอะไรทำเล่นเลยเนี่ย
อืม
ก็พอประกาศคำนี้ความเป็นพิสิทธิ์ก็ชัดเจนความเป็นประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนขึ้น
ใช่ใช่เกิดเลย
ใช่ไหม ก็ใช่ดิก็นั่นแหละเพราะคุณพิสิทธิ์เขาก็มี ความรูปหล่อเขาก็มีเสียงเสริงอยู่แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็มีคนเก่าคนแก่อยู่แล้ว มันก็อาจจะ ประกอบกับพรรค กล้าทำได้เพราะเขาจะไซส์เดียวกันในการเลือกตั้งหน้า
โอ้โห แบบนั้นนี่ ดับเหมือนกันนะคะคุณอภิสิทธิ์ถ้าไป เพราะเขาประกาศแบบ ไม่เอาเทา
เขาพูดถึง่
อะไรตางๆแบบ
เขาไม่ได้บอกว่า ถ้าอนุทินมาชวนเขาแล้วเขาจะไม่ปฏิเสธไปด้วยถ้าอนุทินเอาคุณธรรมนัสผมก็ไม่ไปอย่างนี้เขาไม่เคยพูดคำนี้นี่ มันเป็นเอกสิทธิ์ของคุณอนุทินเขา
อืมอืม
แต่คุณจะร่วมไม่ร่วมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่เขา
โอเค
แต่อนุทินกับธรรมนัสไม่ต้องพูดกันนะเขา แฝดอินจันอยู่แล้วตอนนี้ เขาตัวติดกันอยู่แล้วเขาไปด้วยกันแน่นอน
อืมอ่ะ
ใช่ไหมแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยพอสุริยะขึ้นมาคุมบังเหียนเนี่ยมันก็ชัดอีกแล้ว
ชัดว่า
ก็ชัดว่าต้องอยู่ด้วยกันไง
อืมอืมอืม
ก็วันเนี้ย พรรคส้มก็หมายเขาสู้กับทุกพรรคกันแหละ
สรุปโดดเดี่ยวพรรคส้มไว้พรรคเดียวเลยเหรอคะ ใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็คราวแล้วเขาก็โดนแล้วเปล่าล่ะ
อืม ใช่ใช่
แล้วพรรคไทยก็เคยโดนมาแล้วที่หนึ่ง พรรคไทยก็โดนมาแล้ว
อืม ค่ะ
พรรค ไทยไทยก็โดนมาแล้ว
อืม
ก็น่าจะไม่มีอะไรแปลกไม่มีอะไรใหม่ทุกอย่างเหมือนเดิม
<laughs> แล้วสงครามล่ะคะจะจบก่อนปีใหม่ได้ไหมคะคุณเผด็จว่า
ไม่จบ
ยังไงมัน
ไม่จบเพราะว่า1 ต่อ 50,000 กับ1 ต่อ 200,000ไม่เคยคุยกันเลย ไม่เคยคุยเลยมันปัญหามันอยู่ได้ถ้าเองรับ1 ต่อ 50,000จบสงครามจบ
เขาก็ไม่รับ
แต่เราก็ไม่ถ้าเรารับ100,000เราก็จบ
เราก็ไม่รับ
รัฐบาลไหนรับก็จบก็ตรงนี้ไม่คุยกันเลยมันก็แปลว่าทุกคนไม่อยากคุยหรือไม่ตั้งใจจะคุยหรือว่ารู้ว่าคุยก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะมันจบยากอ่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นเงื่อนไขเนี่ยแล้วก็สงครามจำกัดเขตเนี่ยหมายถึงว่าเหมือนตีปิงปองอ่ะ เองตีไปกูตีกลับเองตีไปกูตีกลับแค่นี้มันไม่จบหรอกมันต้องเป็นสงครามที่ไม่จำกัดเขต
ใช่
สงครามที่เบ็ดเสร็จ นั่นคือสงครามพม่าตีอยุธยาไทย อย่างเงี้ยเขาเรียกสงครามเบ็ดเสร็จ ต้องแพ้ชนะ
แปลว่าเราต้องไปบุกพนมเปญ
เอาก็เราชนะ แต่เราชนะแต่เราก็บอกว่ามือไปพักฟื้นมาเดี๋ยวเจอกันใหม่ เอาวันนี้เราเอาเนินมา พอเราอยู่บนเนินที่ราบก็บอกว่าบนเนินเป็นที่ราบ ยึดครองไม่ได้ พอ เราไปยึดครองอยู่แล้วก็จะโดนยิงกลับก็ต้องออกไปโต้ก็เอาคืนเอาไปคืนไปก็เล่นปิงปองกันอยู่ ถ้าจะเอาให้ถึงเลือดถึงเนื้อกันจริงๆมันก็ต้อง อย่างที่ผมเคยพูดอ่ะ ถ้าไม่คืนถ้าคุณไม่เลิกผมเอาก็คงคืน
อืม
แล้วโลกเขาก็โลกไม่มีใครติฉินอยู่แล้วมันของไทยเรามาแต่แรกแต่แรก ฝรั่งเศสมาเอาเราไปโดยใช้เอาข่มขู่ ยึดจันทบุรี แล้วก็ให้เราต้องไปยอมเสีย เกือบครึ่งหนึ่งของประเทศไทย มันข่มขู่อยู่แล้วมันอันธพาลอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ถ้าเราจะขึ้นมาสู้กับตรงนี้ผมไม่เห็นว่ามันจะเสียหายอะไร
อืม
อย่างวันนี้เราก็เริ่มไปถึงพระตะบองแล้วไง ถ้าเราไปเสียมราชอ่ะ
ศรีโสพล
ถ้าวันนี้แล้วพอถึงเกาะกงทุกคนก็ปฏิเสธแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ไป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  ไม่ใช่สงครามมันต้องไม่จำกัด อันนี้เป็น limited war
อืม ทีนี้พูดถึงตรงนี้อะค่ะมันก็เลยเป็นเหตุให้ในสายตาชาวโลกเนี่ย เราเหมือนเราไปลุกรานเขา บิ๊กเล็กถึงกับบ่นเลยว่าไม่มีประเทศไหนเข้าข้างเราขนาดนั้นเลยนะคะ
ผมโดนคุณตบหน้า แล้วผมก็ตบกลับแล้วผมก็บอกคุณมาตบหน้าผม
อืม
แต่หน้าคุณแหกเพราะผมต่อยคุณยับเยินเลย แล้วผมก็บอกผมป้องกันตัว ตัวใหญ่กับตัวเล็กมันสู้กันไม่ได้อำนาจรบมันก็ต่างกัน
ใช่ไหมคะ นั่นแหละ
เพราะนั้นเนี่ยคนเขาจะเชื่อได้ยังไง
เออนี่ไง
ใช่ไหมมันก็พูดเขาเชื่อยากเราถึงต้องจำกัดเขตไง
อืม
เราถึงต้องจำกัดไว้แค่นี้ไง มันทำให้ปัญหามันยังยาวนานไป
อืม
แต่ว่าสงครามนี้ มันก็มี ได้มีเสีย ซึ่งเราไม่สามารถจะ พูดได้ณที่นี้
อ้าวคนดูก็เลยเซ็งเลยนะคะ
ใช่ที่พูดไปก็ทรยศชาติขายชาติโอ้ทัวร์ลงมาเป็น
อืม
ทั้ง S16 ทั้ง M ทั้งไอ้กริฟฟินตายฟอร์ตายตายคาตี้เลยตรงนี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็พูดได้แค่นี้แหละว่าโลกเขาไม่จะเชื่อยังไงว่า ผมต่อยบัวขาว
อืม
แล้วบัวขาวก็ยับยับมาที่ผมแล้วก็แค่นั้นอ่ะแล้วก็ยั้งหมัดไว้ ผมต่อยเต็มหมัดบัวขาวยับมาผมก็ตายแล้ว
ใช่ไหมคะ
ก็ ไทยกับเขมรก็เหมือนบัวขาวกับผมนี่แหละผมเป็นเขมรเนี่ย
แสดงว่ามันเป็นการเดินเกมอย่างแยบยลของเขมรใช่ไหม
ไม่เอา ไม่อธิบาย
อืม
พูดให้ คิด แต่ไม่ได้พูดให้เชื่อ
อืม
เพราะว่ามันพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงน่ะ
อืม
มันคือโจทย์ไง ใครเขาจะเข้าใจว่าคนที่ ตัวเล็กอ่อนแอแล้วไปทำลาย ไปท้าถอยของตัวใหญ่
ใช่
เอาศพมานับกันก็ได้เรา23ศพมันเท่าไหร่อ่ะตอนเขาแล้วก็เท่าไหร่อ่ะ
ใครจะเชื่อว่าเขาแบบมายิงเราก่อน
ไม่ใช่ เพราะนั้นคนเขาก็ไม่เชื่อแต่ว่าเราได้เปรียบที่ว่าเขาเป็นอาชญากร
อืม
เขาเป็นประเทศที่มีการทำร้ายโลกทำร้ายไทย ปล้นโลก และเป็นเผด็จการ40 ปีกดขี่ชาวบ้านไม่ยอมรับประชาธิปไตยทำลายพรรคฝ่ายค้าน เขาเป็นประเทศที่ปกครองโดยโจร
อืม
นั่นแหละที่ต่างคนอื่นเขาก็จะด่ามาเรามากไม่ได้
แปล
แต่เขาก็ไม่เชียร์ให้เราไปถึงตรงไปยึดเขมรเลยเขาไม่เชียร์นอกจากว่าทำไมอ่ะอาวุธที่มันยิงยาวมาได้มันไม่ยอมยิงสักทีอ่ะ
เออไอ้ PH
เรารออยู่ไง ไอ
PH 03 PHL 03
อันนั้นกล้าใช้ไหมล่ะ ถ้าใช้ไป เราได้หมดเลย ถ้าเขายิงมาทีเดียวที่พัทยา โคราช อุบลที่ไหนก็ได้ เราไปได้ทั่วประเทศ
เรียบร้อยเลย
กัมพูชามันถึงไม่กล้าไงผมนึกว่ามันเป็นสงครามจำกัดเขตเขาก็ไม่กล้าใช้ถ้าใช้มาก็เข้าทางเรา
อืม อืม
แต่เราจะว่าไปลุยเขามากมายขนาดนั้นเราก็เกรงใจโลกเหมือนกัน
อืมมันก็จะเกินสัดส่วนอีก
ใช่ไหมมันก็จะเกินไปเราแต่นี้ไอ้สิ่งที่เขามาเราไปขอคืนมันสิ่งที่เรา เรียกปล่อยปละละเลย
มันมีเรื่องการทุจริตใช่ไหมคะ
โอ้ยเรื่องมันยาว
อย่าไปพูด
เรื่องมันยาวเรื่องในประเทศไทยคุณจะคุยทุกเรื่องไม่ได้มันติด ก็คุยได้เท่าที่เอาสนุกเอารสชาติ
<laughs> งั้น งั้นเอางี้งั้นทำไมเราถึงกล้าหือกับทรัมป์ฮะทรัมป์อุตส่าห์บอกว่าอ้าวนี่คุณต้องหยุดยิงนะนี่เราลงสัญญากันไว้แล้วแน่
ก็ถ้าเราตัดเชื่อทรัมป์ เราต้องคืน แผ่นดินที่เรายึดมาหมดให้เขาหมด เท่ากับวันที่หยุดยิงวันแรก วันนี้เราคืนมาไอ้ที่หยุดยิงวันแรกเราทำเลยไปแล้ว3 4 5อะไรเลยไปเยอะแล้วแล้วศพแล้วก็เพิ่มมาเยอะแล้ว ถ้าบอกเราถ้าเราฟังทรัมป์เราก็ต้องคืนหลายๆอย่างให้เขาไป ต้องไปใช้วันที่ทำตกลงวันแรก สัญญาวันนั้นเรายังไม่ได้ต้องเยอะตั้งแยะ แต่วันนี้เราได้คืบไปเยอะละ แต่ถ้าไปตามสัญญานั้นเราก็ต้องคืนทั้งหมดถ้าคุณอนุทิน ยอมตามทรัมป์กับรัฐมนตรีต่างประเทศ พรรคภูมิใจไทยก็ สลาย
อืม
โอกาสเป็นนายกก็ศูนย์ เพราะคนไทยเอาตาย
อืม
เพราะนั้นวันนี้ ให้ทำเอาระเบิดปรมาณูมาลงเราก็ไม่กลัว เพราะเราอยู่ไม่ได้
ค่ะ
แล้วทำเองมันก็ตัวตลกอยู่แล้ว
อือฮึ
ตัวตลกอยู่แล้วอีก3 ปีคนรอนับวันอยู่12 3 36อีก30 เดือน ก็เปลี่ยนหรือไม่อาจจะไปยังไงก่อนก็ไม่รู้ไม่มีใครเชื่อถือทำอยู่แล้ว
อืม แต่ปีใหม่เขาไม่มีหยุดพักยิงกันบ้างเหรอคะเขมรเนี่ย <chuckles> พูดยากใช่ไหมคะ
มัน ไม่ยากหรอกแต่มันไม่มีหรอก
อ่า
มันไม่มีหรอก
ก็ยิงไป
ก็อาจจะตกลงกันได้
ใช่ไหมคะ
ว่าโอเคช่วงนี้ให้พักผ่อนหน่อยแต่อย่าลืมว่านี่23
เรา
ศพแล้วนะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องสนุกแล้วนะแต่เราเข้าทางนู้นเราไม่เคยมีตัวเลขเลยแต่ก็บอกว่าโอ้โหเป็นหมื่นว่างั้นไป
อืม
เพราะการรบกันเนี่ยมันเรามีเครื่องบินเนี่ย มันได้เปรียบ10,000%อยู่แล้ว
การไปถล่มพวกรังสแกมเมอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ คือต้องมีคลังอาวุธใช่ไหมคะเราถึงจะไปถล่มได้
ก็ใช่
อืม
ก็ต้องอ้างว่ามีอาวุธ
ต้องอ้าง
ถึงไปได้
อ๋อ
แต่เราก็แต่นี้ถ้าเขามีคนไทยเขามีคนอยู่ในตึกสแกมเมอร์คุณกล้ายิงเขาเหรอ
อ๋อ
เพราะเราไม่ทำร้ายประชาชนไง เพราะนั้นถ้าเขาเอาคนมาวางเอาคนมายืนบนนั้นสัก2
อืม
คนคุณก็ยิงไปแล้วคุณก็ระเบิดไปก็ไม่ลงแล้ว ถ้าผมเป็นฮุนเซนผมก็ ให้คนไปยืนบนดาดฟ้าทุกหลังเลย ให้ยืนไว้20 คนทุกตึกดูที่จะกล้าทิ้งระเบิดไหม
อืม
แล้วเราก็ต้องอ่านว่าเอา ทหารมาแต่งตัวพลเรือน ก็ว่ากันไปก็
ไอ้เรื่องเอาคนไทยเป็นตัวประกันเนี่ย จริงไหมคะ
วันนี้เขาออกทางเขาบินไปทางนู้นแล้วก็เดินเข้าออกอยู่แล้วเครื่องบินไปเสียมราฐก็ไปลงอยู่นู้นก็เดินเข้าอยู่แล้ว
อืม ค่ะปิดท้ายที่ก่อนเลือกตั้งคุณเผด็จว่าก็ยังไม่จบอยู่ดีใช่ไหมคะ
ไม่จบก็มันเงื่อนไขที่ไม่จบมีตั้งเยอะอย่างแยะ ที่เขาเรียกมาเป็น fake news หรือเปล่าก็ไม่รู้เจ้าของหนองแก้วสระแก้วอะไรคืนของเขาเนี่ย
บ้านหนองจานหนองย่าแก้ว
มันก็เป็น fake news เปล่าก็ไม่รู้ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็มีสิทธิ์คุยอยู่แล้วใครให้ แล้วยิ่งใกล้เลือกตั้งอ่ะ ถอยก้าวเดียวก็เป็นตาก็เหนื่อยแล้ว เพราะนั้นคุณพรรคเพื่อไทยไอ้พรรคภูมิใจไทยถอยไม่ได้เลยแม้แต่ก้าวเดียว ต้องทำเก่งทำกล้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลือกตั้งจะจบ แค่นั้นแหละ
เราก็มาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะได้เลือกตั้งหรือเปล่านะคะ
ก็ถือว่ามีไว้ก่อนแล้วกัน
ถือว่ามีไว้ก่อน <laughs> วันนี้ต้องขอคุณเผด็จทิ้งท้าย Happy New Year ก่อนไหมคะเพราะเดี๋ยวเราจะหยุดกัน1สัปดาห์สัปดาห์หน้าไม่ได้เจอกัน
ปีใหม่ครับแต่การเมืองเก่า
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้
<laughs> อวยพรหน่อยไหมล่ะคะ
ขอให้ มีความทุกข์น้อยๆหน่อย หาให้มีความสุขกับความทุกข์เถอะครับ เพราะคุณต้องทำใจอยู่แล้วล่ะ
นะ
มีสกสส่งความสุขให้ใครที่ไหนนาทีเนี้ย เงินก็ไม่มีกู้ก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ได้ ใช่ไหม ไม่มีใครมีความสุขมีความสุขก็พวกเจ้าสัวทั้งหลายแหละที่ มีร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งมาเปิดแค่ตำบลเล็กๆพอมี3ตำบลก็เปิดร้านร้านหนึ่งสะดวกเข้าไปตัวหนึ่ง ธุรกิจรอบๆหมู่บ้านก็พังเรียบ ก็พังหมดอาชีพทั้งหลายหายหมด ประเทศนี้ที่คุยจะแก้ปัญหาสารพัด ไม่ได้แก้เลยให้ใครก็แก้ไปที่พูดกันยังไม่กล้าพูดความจริงทั้งคนหนึ่ง ถ้าคุณแก้เรื่องเผด็จการทางเศรษฐกิจไม่ได้ ไม่มีวันแก้ปัญหาได้ด็อกเตอร์รุ่นไหนก็ได้ ไม่แต่มันนั่งโอ้ยนู่นนี่นี่นู่นนี่นู่น ก็ถ้าเผื่อร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งมันเปิดใน3ตำบล ในตำบลนั้นก็หมดอาชีพทุกคน เพื่อมันหมดอาชีพมันก็ทำมาหากินไม่ได้
ค่ะ
ขายกระทั่งกะปิน้ำปลาขายกระทั่งข้าวถุงขายกระทั่งห่อหมก หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีมีแต่ว่าเราจะจนกันไปถึงไหนนั่นเอง
ค่ะ ฟังแล้วน่าเวทนามากแต่นี่คือความเป็นจริงเราก็ต้องอยู่กับความจริงให้ได้นะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ